สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
เอาเอาอินเอาไป
มื้อนี้กับสิพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันได้บัดเนี่ยค่ะลาบเป็ดก็แล้วแล้วเนาะแม่เนาะ
ครับสวัสดีครับน้องดำครับ
จ้ายิ้มเอาบ่วงมาละเอาบ่วงมาละ
ต้มบัดเนี่ยค่ะ
เอามาหลายเต็มมาหลายอัน
มา ตักต้มก่อนอืม่
มาหลายอันอยู
ตักต้มก่อนค่ะต้มเป็ดพี่น้องต้มเป็ดแซ่บๆยั่วๆ <laughs> อืม เป็ดงามนะเป็ดนุ่มๆงามๆ
นุ่มๆอยู่เถอะ
ตักถ้วยปูรูเลย
เอาครัวอยู่พุ่นเด้อเอาครัวไปใส่อีกเด้อ
เดี๋ยวน้ำค่อยเติมอีกเนาะหนึ่ง
ครัวอยู่
ถ้าสองสวยเลยเถอะ
สองสามถ้วยแล้ว
อืมมันอ่อนอยู่
พริกผงอันข้าวคั่วอยู่พุ่น ใส่ไหม
อืม
อ่า
เสบนี่
ผักเราผมเนี่ย
<laughs> ผักกระเดาพ่อขมตี
แม่ครับ
อาจารย์
สองถ้วยแล้วค่ะ
อาจารย์นั่นนั่นมาหา
นี่พี่น้อง
เปิดกัน
อืมส้ม
<laughs> ขาดว่าได้ค่ะ
ส้มเห็ดครับ
แซ่บมื้อนี้เป็นสมเรียบร้อย
ตุ่มลงไปล่ะ
ส้มแล้ว
สมแล้วค่ะ
ตักทั้งลุมเนี่ย ตักทั้งลุมน้ำเออ
อืมเบิดเลยเถอะ
สมเห็ดค่ะ
ตักทั้งลุม
มาค่ะปะเนี่ย
นี่ครับ
อืมเนี่ยอยู่ในกินมาเนี่ยค่ะเป็นครบเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีต้มมีลาบสมเห็ดแล้วค่ะมื้อนี้ครั้งหนึ่ง
พูดกับส้มเห็ด
ของไม่แม่นอนพี่น้อง
นะครับ
มาเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องสวัสดีค่ะ
มาได้จ้า สวัสดีจ้า
ครับมาเลยครับ
<laughs> กินข้าวค่ะ
ครับครับ
อ้าวเขา เอาลาบเป็ดได้จ้ามาเนี่ย
มื้อนี้พ่ออินมากินข้าวน้ำค่ะ
ครับ
เอาซุ่มกันพี่น้อง ไม่ได้กินลาบเป็ดโดนละ
อ๋อบ้านมันซ่อนแล้วมาบ้าเขาก่อน
ตอนมาเอก
มันไม่เหรอ
ตอน
นี่เด็กมันสั่นไม่เบียดเลย
นี่มันซ่อนมัน
ตอนก็เออแม่คือมาหลายอยู่ว่าว่าตอน
ผมมันเลยซื้อมาสั่นนะ
ผมไม่ซื้อมันซ่อนไม่เห็นเลย
นั่น
เยี่ยมเห็นตอนมาละเออรัก
มาเลยครับเด้อโอ้ครับพี่น้อง
เอาครับความละ เรามาถึง
กัดพริกกัน
ครับเลยอ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ลาบเป็ดสุดๆเลยพี่น้อง
โอ้หอนเขาบ่
อืมเป็นไงเนี่ย
เข้ากันหนึ่งไหมไหมค่ะ
จงผมลาไปสิ
กำจังมันถึงหก กำจัง
มาเลย
เอา
หน่อยลงมาเลยลงมา
นี่
ตรงนี้ดี
มาแล้วจ้า
ต้มกับต้มไม่รวย
ชุ่มดี เอาไปอินไป
แซ่บพี่น้องมามา ผักไร
<laughs> เอาสมคำมันหน่อยหรอ
เนี่ย
สืบเขา
จะลองหัวไหมค่ะ
อืม
พออินแล้วพาไปซื้อหัว
ว่าอิ่มว่าแบบง่วงงามมาพี่น้อง
บ่กล้ากิน
ดีใจพี่น้องได้ได้ง่วงงามมือเนี่ยดีใจ
งานเพชรบ่
สัญญากับพ่อไว้ละ
โอเคเป็นไงเรากัดได้แล้วไหม
บอกพี่เทือละน้อยไปนี้ลูก
เป็นไง เป็นไงเบอร์
มันตัวนึงเรือสองอ่ะ
มันดีเนี่ยครับ
นั่นนั่น
พี่น้อง
ครับ
เอามา
มีแล้วครับพี่น้อง
เลือดแข็งๆเขาเอามาคั่นกับไข่นั่นรสบ่
ผักกระโดดของผมเนี่ย
แมน
ถิ่มใจไฟอีกหน่อยแล้วครับพี่น้อง
ละลายเลย
ถ้ากระเดาก็เยอะต้นนั้น
อืมกระดอกก็บอกคมพี่น้อง น่าป้องเขาบอกกระดอกโซ่ขมดีพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นดอกมันว่าบางสีมเด้อ ที่มากระเดากัน
ผมมั้ง
อืม
หนอกมันคือสิพวกผมนี้เนาะ
อืม
อืม บ้าขมหลายค่ะ
หมดแล้วหมาป้องเขาแล้วเนาะ กระดอกโซ่ขม
ของงำต่อของงำ
อืม ผมมันลำ
ผมมาดีแซ่บนี่
อืม
อืม
ย้ายว่าเขากระโดดต้นนี้ผมจับ
กินที่บ้านนั่น กินที่บ้านยังไงก็หอดบ่ขมยังไม่ผักกระโดด
อืมเขากระโดดหวานมันเอิ้น
บ่แซ่บก็กินกับร้านนะ
ไม่แต่พอกระเดาหวานแล้วสมุนน่ะ
ต้องให้มันขมแน่นอน
เขากระโดดหวานกับนี้เด้
เนี่ยเอาเงินปลูก
อืม เออหวานอ่ะ
งอไปเซิง
ฮัลโหลฮัลโหล
แซ่บเพราะเขาเอง
แซ่บ
ครับผมนะ
อืม
อืม
อ่อนดีมันนั่งที่เขาแบบ
ผมว่าเซิงบ่
อ่อนอยู่ครับ
แล้วมาเยี่ยม
อะไร
ต้มมาน้ำไหนอย่างนั้นละ ต้ม
ไม่นี่พอ ไอ้เบิดนะ
หัวใจ
เบิดไม่ได้นะ
เขาเก่งยี่ดอก
มันเป็นเท้าเลย แซ่บเลยเป็ด
พอดี
เป็ดร้านนี้
ร้านนี้พอซื้อไป
ร้านนี้จะซื้อเลย
มันต้องเลี้ยงในตัวใหญ่ครับเนาะ
ตัวนี้เหรอ
วันนี้ลูกจะไปไม่ให้
มัน
ต้องไปเก็บตัว เป็นย่างดีแล้วก่อนกระมังหน่อยเส้นแน่นนั่นแหละไปเลยหนัง
มาปล่อยเลยเอามาปล่อยในสาวเลย
ไปสาเลยบัด ลองลองดู
มือตอนนี้เป็นน้ำอยู่ขางหนึ่งเห็นละ ให้แบ่งมาไป น้องเขา
อืม
เออ
มันน่าเสียมือมือดู
เจ้าบ่อยากน้ำฮ้อนหรอก เขาจะบ่มักกิน
นกเป็ดแซ่บบ่นกเป็ด
แซ่บ
นกเป็ดกับแซ่บที่กันกับลาบเป็ดนี่แหละลาบกับลาบเดียวแบบเดียวกันนี่เนี่ยเจียวกับเทียมคือกันเด้
<laughs>
อืม
ครับก็เป็ด
อืม
แต่ว่ามันน้อยๆจ้ะ
แต่ว่าน้อยๆต้นโตบ่ใหญ่
ตัวใหญ่นั่นน่ะอยู่ฟาร์มนั่นนะเหรอ
เอาอยู่ไหน
อืม ตัวนี้บ่บ่บ่ใครได้หมด ตัวนี้ตัวน่ะโลปลายมันตัวน่ะ
อย่างเงี้ยยาย
เป็ดตา
นกเป็ดนั่นก็ตัวใหญ่น่ะ
เป็ดตา
ไป
กา
ห้องคือเป็ดน่ะ
ตัวไหนเส้นเลยน้ำหนัก
พอมีนกกับแก่ปะ
บ่มี
<laughs>
แอบไปเลยนกเจ้าอย่างงี้
รู้อะไรอย่างงี้ก็จังเสียงกับแก่น่ะแต่ว่าเป็นนก
นกเจ้าตัวขาวตัวงี้นกห้องแอบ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 ไป
อืม
แล้วมันก็ห้องคือกับแก่เลย
ซีมจักหน่อยกันก่อนก็ได้
อืม
อืม
บ่เฮ็ดบ่ได้กินเด้
อืม
มีอะไร
นี่มาพี่เพื่อน
อืมหอมเฮีย
อ๋อมีแล้วกับเพชรเจ้าดีให้เลยนะแม่
เจ้าพุ่น
ในต้มเห็ด
มียาดี มียาดีไหมมันน่ะ
อืม
กินบ่เผ็ด
เฮ็ดแบบบ่รู้เรื่องเลยตัวสิ
อืม
ข่อยบ่ได้กินจักหน่อยข่อยบ่กล้ากิน
ชิมเนาะ
เอาว่าอินกินมันกินไม่ได้แล้วมัน
บ่
เอาบ่เคยกิน ชิมเนาะเจ้าเนาะ
ครับผม
เอาอยู่ตรงเพชรเพชรจูง
เออหน่วย
พุ่นน่ะทำละหน่วย
อืม
อืม
เอาเงิน
เอาเสียงคำน้อย อืม
เขากันมาพี่น้องเขากันยังใจ ครับพี่น้อง
อย่างมันก็พากินผักกระเดาเผา
มันแซ่บ
กินเขา
กว่าบ่กันนี่
ใบของ บ่ใบของของมันมันตัวสิ
ได้ละ
บ่มีบ่ต้นของของครับ
เป็นยังไงครับ
เพื่อนอยู่
ต้นของของเผากินกับลาบแซ่บเป็นยา
อืม
เนี่ยมา
ต้นกลางของ
มันเป็นยาพวก
นะเขาบ่ใครมีนะ
บ่คนมีครับ น้อง
หอมหอมเนาะ
ยาแก้ฤทธิ์
ว่าแม่นหรือบ่แม่น
ยาแก้ฤทธิ์สะดวงฤทธิ์สะดวงดัง
อืม
กินแต่ของมีประโยชน์ต้น
อืมบักเขือมันซื้อมาเลย
พญานาคเบิ่งงานกินแต่ของมีประโยชน์
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวบ้าง เดี๋ยวไปซื้อมา
แซ่บแซ่บตู้แซ่บ
หนึ่งเฮ็ดได้ไหมค่าดำๆเขารอแค่ได้
เอาจ้า แซ่บแซ่บ
ดำๆเขารอแค่ได้
สมเห็ด
เห็ดดำเลย
ตักให้แม่ย้ายซิมแม่ย้ายไปมาเกี่ยวกับ
บัก
เอวมาใส่ก็เห็ดอ่ะ
อือไปเก็บสังคมมันเนาะ
เอาซิมอันนี้ตั้น
เก็บมอง
เสียว
เสียโค้งคุณ
ไปเก็บหมูเสือ
เอาซิมอันนี้ตั้นอีหยังมาเนี่ยแล้ววันน่ะตักออกมาแล้วเขารอแค่แล้ว
อยากเขาปากขายแล้วหรือว่า
แล้วเขาซื้อกินนี่โลละสองร้อยกันเลย
อืม
นี่หุ่นมักต้องเก็บเห็ด
อืมสมัคร
เอาไปกับไปแบบ
บ่ได้ก็ไป
มันเป็นมันเป็นผู้บ่
มันอย่างเขา
ภูเขา
ภูเขาไม่แต่ขี้หิน
สาวนะเราอย่าง
ขี้หินก้อนใหญ่ๆบอกเป็นหน้าผาพุ่นเนาะ
ถ้ากันไปล่าเสือ
หลายๆลูกนี่ปะเนี่ย
ถ้ากันไปล่าเสือมันวะ
อันว่า ไอ้วันว่าย่านนั้นไอ้วันกลับไปตุดอนว่าย่านตกหน้าผา
หาตัดเสือ
เห็นผู้น่ะ
เฮ็ดจนนักเฮ็ดเพิ่นได้หลายไปผู้ชายสองคน เพิ่นไปผู้เดียว แตกหมู่ไปรถเพิ่นบ่ย่านหยังอ่ะ
บ่อยากหลงทิศดิ
เออเพิ่นบ่ย่านหลงคือเด้อข่อย
คนมายันหลวงคนไปด้วย
ไปรถบัดเพิ่นได้เตรียมกระซ่าบัดเพิ่นย่านมึนนั่นผู้
เพิ่นลงรถ เพิ่นลงรถแบบนี้มันจันเขาไปให้ไปมันรถ
ไปอยู่สายยัน
โอ้หลงเก่งกันเนาะ
หลงอีหลีเลยนะเฮ้ยน่ะ
อืม
ลง
แต่บุตรต้อนเขา
เอามากินอะไรจ้ะ
ยังเรียนกันเยอะแยะเนาะ
น้ำไม่ปลากินน้ำนั่นละ
ลงลง
คุณเนี่ย วันยังยังเหงาอยู่มั้งเนาะ ว่าหมู
มาให้หนูมา
วันนี้จะได้เห็นบวน
มันมีตัวตักใส่รถตัว
อืมให้ลูกพริกก่อนออกหูยิง
อืมเป็นไหน
อืม
เผ็ดอีหลี
ของ
หลายๆสื่อ
พี่น้อง
เป็นไหนที่ว่า
ออกหูยิง
หลายๆอยู่ถึงมาได้ มันถึงอ้วนตายแล้ว
ให้เป็นโรคเก้านี่พิษอีหลีแบบเป็นเนี่ยแม่
บ่เฮ็ดดอก
โรคเก่าจ้ะ
เขาเป็นโรคซิบว่าเป็นหยัง
ผิดแม่ทุกอย่างลูกเขา
คน
เป็ดนี่เป็น
กินยังไม่ได้เราลูกเขา
เราเกี่ยวกินละ
เราต้องเรื่องผิด
อืม แล้วคน เขาจะรู้อะไรจังไหนเขาเป็นโรคเก้า
เป็นเอ็นแรงขึ้นหลวงพ่อนี่เห็นปะ
กินกับพิษลดแล้วน่ะ
พ่อกินเป็ดกินไก่ไป
ทั้งปวดทั้งหยังลดแล้ว
ปวดกินปวด
เออปวด
มันก็ปวดตัวก่อน
แล้ววันนี้บวมเป็นเส้นเลือดแล่น
เออปวด
บัง
แล่นอยู่นี่ผู้เดียวเป็นอยู่เขาผู้เดียวก็เป็นอยู่ขาหลวงพ่อไปฉีดยา
ก็พิษลดแล้วน่ะกินกับพิษลดแล้วอันเป็นโรคเก่า
มื้อนี้ละมาลูกกันแล้วเป็น
โอ้
โรคจิตกินหลายกว่าโรคก็กินได้หลาย
โรคทิพย์ ได้มีอีกบ่
โรคเกายันเป็ดเนาะ โรคจิตมีบ่ที่ว่า
บอกเอาเขาออกมา
เอาไม่อีก
จำ เขาออก
อยากติดเลย
ไหนเห็นว่า
แซ่บหลายจนติดแก้มมือ
อยากเขากันไรเขาห้อนข้าง
เขานอนเขากัน
ถูกว่าเขา
สูงเลยคุณอยู่
เอามาเคลียร์ลงให้ความนี้นะ
อืมนะหลาย
นี่ก่อน
ลาบ
เนี่ย
นะ
โอ้น่ะว่า
เอาไปเอาเอาหมอมาไหม
พอแล้วพอแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่บ่พอแล้ว
ให้เหลือพ่อมา
เอากันพริกออกกันพริกออกกัน
กินมันต้องเสียของต่อ พอพอพอ กินมันเสียของ
โอ้แซ่บ
อืมแบบพี่น้อง
พ้น
ลาบไหม
เด้อ
มาเลยพ่อ
คนเลย
อืมเรื่องแบบเครื่องบัน
อืม
อันผิดเลย
ลาบไหมอีกบ่
อยู่บ้านเธอเป็นเฮ็ดจังซี่เด้อเนาะ
ยังอีกเด้อ
ไปที่ละ
ก้อยอีกบ่
เฮ็ดแปลงมันน่ะ
เออเพิ่นเฮ็ดเลือดแปลง
แปลง
เอาตัวดินซะ
อืม
มันน่ะ
มา
เอาตัวดินมา
เป็นแปลงเลยป่ะ
อืม
เฮ็ดแปลง
ใส่หลับแล้ว
แปลงเลย
อืม
แล้ว
เขาก็เป็นเป็นไหม
โอ้ยเป็นไง
โอ้ย
มันถ่วงความนี่เหรอ
อืม
เป็ด
มันไม่ต้องตวงหยังหรอก ใส่เข้าไปพอดีนะ
ทางบุญมันเฮ็ดเลือดแปลง
อืม
เป็ดมันบ่เฮ็ด
แล้วก็ต้องตวงเลือดป่ะ เป็ดโล
ทางทาเพิ่นบ่เฮ็ดแบบ
น้ำปลาสวงยังไปพุ่นนี่
เพิ่นบ่เฮ็ดแบบบ้านเฮานี่เขาก็แบบที่
เลือดแปลงมันบ่
ทำได้ให้รู้สึก
เพิ่นตวงน้ำปลาให้
เพิ่นเฮ็ดเลือดแปลง
เอาน้ำปลาผสมเลือด
แล้วก็ตั้งไว้แค่นั้นก็
เพิ่นเฮ็ดเลือดแปลง สลับกันแต่ว่ามันเป็นแขนแบบ
อืม
แขนโตโก้กินคือเลือดหมูนี่นะ
อืม
คือเลือดแปลงหมู
ตักกิโล
เออ
เลือดแปลง
บ่คักปานนี้ดอก
บ่เอาพอแบบ
บ่คักกว่านี้หรอก อยากแดง
แดงยิ่งครึ่งปุ่นละเออสีเนื้อ
อืมเคยกินผู้เดียวอะไร
เผ็ดได้ใจได้ป่ะพริกอะ
อืมออกหูจังหวะมันเช้า
ยอดพี่น้องห้างเผ็ด
เป็นว่าโอ้เอาเป็นน้ำนี้เลย
น้ำมาตลอด
มันตลอดเลย
น้ำ
น้ำแซ่บ
น้ำขายดี
น้ำไปเลย
ฝีมือ
ไกลแล้วยิ้มไกลแล้ว ไปถึงบ้านได้ยิ้ม
ฝีมือ
ยี่หมอน้ำเออบ้า
ฝีมือแม่หัว <laughs> แม่หัวนี่ได้เห็นได้อยู่ในกินอันให้พี่น้องกินหมดหมู่บ้านไปได้ค่ะจะได้ไปขายของ
ถ้าเราลูกน้องก็
มาแล้ว น้อง
โอ้โห
นี่ละตัวข้าวเติมมา ไปนี่มันข้าวเติมเลย
กินแบบ กินไปซ้อนแล้วก็อิ่ม
พอยังกินเก็บอะไร งานเลี้ยงก็
ได้เผ็ดไม่ได้
อืม เอาก็ใส่เครื่องไว้
อยากเลี้ยงกับจุ่มอยู่ทั้งวันก็ปรุงนี่ก๋วยเตี๋ยว ย่างคนนี้จัง
เอาคือยังไม่เห็นรถรถดันเฟืองทุกมือเนี่ยพ่อเพิ่นมาแล้วไป
ยังอ่านไปที่ฝนตก
อืม
อืม
รถอัดเสียง
ช่วงเขาก็คว้ากันนะเขาก็คว้า
ส่งเขาง่ายฝุ่น
ส่งเขาใหญ่เนาะ เพราะว่าเพิ่นเอาตอนมั้ง
เขา
ลาบเป็ดแซ่บแซ่บ
เขาเราเขา
จ้า
น้ำเปล่าห้อง
ไปหอบเอาปะ เพิ่งเอา
เอามันพ้นดับเย้อยู่นะพรดิ
คือมัดเนื้อนะ
น้ำติดจูนะพรดิ
อืม
ก็จะว่าให้เราปีกายนี่ให้เพิ่นเนาะปีนี้ก็ไม่ให้เพิ่นตัว
อืม
นั่นเจ้าเพิ่นเจ้าของเจ้า
อ๋อจ้างเพิ่นมาอัด
เออก่อนละ
มาอัดก่อนละ
ก่อนละสิบเจ็ดบ่ ซื้อเขาตัวสิบเจ็ดมันบ่
สิบเจ็ดบาทที่อัดน่ะ
ซื้อเพิ่นเซาหา
เพิ่นเพิ่นเศร้าหา
โอ้เออเขาก็จ้างเขาตัว เจ้าของน้ำปังน้าสองโมงนอกน้ำคุยบ่
อืม
เสียวไรไปดิ
อ๋อเพิ่นก็มาเป็นก้อนรถเลยเต้
อืม
เขาก็ว่าท่านเดียวก็บ่ให้ได้มีคนเอาอยู่กัน
บ่ได้มันเนาะ
ไม่อยากที่เขาบ่ให้เขาก็บอกอยู่ บ่ให้เอาได้บ่ อัดมาจากร้อยก้อนสองร้อยก้อน
เอาไปเสเนาะปะเนี่ย
ไม่ปลูกปลูกไม่ตัว
เฟืองไอ้บ่บ่แม่นอันหมดย้อนอันงัวกินดิ
ย้อน
หมดงอนเอามาสุมไฟ
โอบไก่บ่
บ่ข่อยดังไฟอุ่นมัน
เราดังไปดูมือแล้วบ่นั่นเรา
ดังไฟอัน
โอ้ย
ดูดหัว
บ่ไปเอาตอนบ่ไปเอาต่อยุคข้าวอยู่นะไป
ดูดยุงอย่างหัว
อืมแซ่บไปพอเลย
ต่อยุคข้าวอะไรนี่
หมาหนาว
งัวสิกินหมดบ่ต่อจะโตอืม
อืม
บ่กินเนาะ
จะกินจ่อยอ่ะมันแข็งจ่อย
ตัวเพียงบ่กินแล้ว
คนกินหมดร้อน
กินแต่หญ้าเด็กน้อยมันเกิดลูกเขาเราก็จะกิน
อืม
มีหมึงอื่นเลี้ยงเลี้ยงหมึงอื่นมันเกิดลูกเขาแถวนี้
ยับไปละยับไปเออต้ม
อืมยิ้มสวยงามนี่ยิ้ม
อืม
เอา
มาตัวได้
มาเด้อพี่น้องแซ่บไปเลยแล้วค่ะ
แม่มา
มาตัวได้เกิดแล้วลูกเขา
แซ่บแซ่บ <laughs> เขาฮ้อนๆมันเขามันเข้ากันนะ
ฮะ ฮะตัวนู้
อ๋ออะไรฮะมึงพออินหรือเปล่าห้องกับบ่กินตอน <laughs> กายตะน้ำ
อัน
ตอนยัง
หน้ามองหน้ามองข่อยบ้านที่ปราสาท
อืม
เดี๋ยวไปทำให้รถ
อืม
ไปล้อมมันรถ ง่ายไรไฟก็ใส่ไฟที่ปราสาทตัดหัว
อืม
คุยพยาบาลรถ เอาเสียบไปไป
อืมอืม ตาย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  เกือบโทษแล้วค่ะ
บอกเขาอีกว่า
กินเลยกินเลย
อ่าเขาให้เลี้ยงอยู่นะ
กินเลยกินแล้วอีกไหมบ้าง
ไอ้นมอยู่ในตู้เย็นเด้
โอ้
กินน้องจัง
กินเลยว่าตั้งยังไง
อืมในหูดำกินปะเนี่ย
เอ้ยนั่นพ่อมาตายแล้ว
อืมนำกัน
กินจานเลยเนี่ย
คือมายุจานข่อย
กินจานเนื้อ
เอา
มีความกินนมอีก
อิ่มละค่ะ
อืม
โอ้แซ่บแซ่บ
อืม
มะนาวไหมมะนาวไหม
อืม
พักแบบนี้ครับ
อืม
กินหลายอย่างแบบนี้
ในห้อง
กินทั้งต้มกินทั้งลาบ
ที่นี่นะค่ะก็จะขอไปสักนิดเลยนะค่ะพี่น้องหามากินข้าวกินน้ำน้ำกันค่ะมื้อเนี่ย พ่อเลี้ยงเป็ดค่ะแล้วพ่อเลี้ยงเมนูเป็ดมื้อเนี่ย
ลาบเป็ด ลาบเป็ดพี่น้อง
พ่อกับแม่เป็นเจ้าภาพค่ะ
จ้า
ยังไงกับฝากเป็นกำลังใจนะด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะค่ะที่นี่ก็ขอไว้สักนิดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เบาดำสวัสดีครับ
สำหักพี่น้องเด้อค่ะ